เปิดชีวิต เอ๊ะ ศศิกานต์ หลังทิ้งวงการบันเทิงไปใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์ก ถึงจะห่างหายจากหน้าจอไปนานเพื่อทำหน้าที่คุณแม่ลูกหนึ่งอยู่ที่ต่างแดน แต่เอ๊ะ ศศิกานต์ที่ได้มาเยือนรายการต้มยำอมรินทร์ก็ยังสวยปิ๊งพร้อมกับยิ้มอย่างดีใจในการที่ได้หวนคืนหน้าจออีกครั้ง ยอมรับว่าคิดถึงทั้งงานแฟนๆและครอบครัวที่ต้องห่างไกล พร้อมเผยการรับหน้าที่เป็นคุณแม่ที่ห่างไกลบ้าน เคยมีอาการซึมเศร้าเข้ามาเหมือนกัน ส่วนจะกลับมารับงานในวงการบันเทิงหรือไม่นั้นกลับมาแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เอ๊ะ ศศิกานต์เผยว่าการที่เราย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กเป็นการย้ายไปอยู่ต่างประเทศแบบจริงๆจังๆ แล้วพอมีลูกก็เป็นลูกคนแรกไหนจะให้นมไหนจะนอนไม่พอทำความสะอาดบ้านอีก ทำอาหารเองซักรีดเราทำเองทั้งหมดเลย ไม่มีพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ข้างๆเราเลย มันยากมากสำหรับเรา ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ แต่ยังดีที่คุณแม่ก็ยังมีบินไปมาหาเราบ้าง ใช้ชีวิตอยู่กับเราที่โน่นช่วงหนึ่ง แต่เราก็ซึมนะคะ บางทีนั่งๆอยู่ก็ร้องไห้ก็มี เพราะเราคิดถึงแม่ ตอนนี้ดอมกับลูกเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ เขาจะไปปั่นจักรยานภูเขาด้วยกัน โรนินคืออึดมาก เพราะระยะทางที่ไปคือ สิบเอ็ด ไมล์เลย แต่เราก็ไม่ได้ไปบ่อยนะคะ เขาเป็นเด็กที่ชอบอยู่นอกบ้านด้วยค่ะ เข็นรถในบ้านคือเขาจะร้องไห้ แต่พอเข็นรถพาออกไปนอกบ้านหยุดร้อง